วัดอุณหภูมิและความชื้นง่ายๆ โดยการใช้ Bfarm อุปกรณ์ก็จะมีบอร์ด HandySense รุ่น Pro สาย USB และเซ็นเซอร์ เมื่อเข้ามาในหน้าโปรแกรมแล้วเนี่ย เราจะเลือก USB Serial เพื่อให้ไปแสดงค่าผ่าน Serial Monitor ต่อไปเราก็จะเลือกบล็อก SHT31 Begin ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มต้นของเซ็นเซอร์ บล็อก Serial Write จะเป็นบล็อกสำหรับการให้ Serial อ่านข้อมูลต่างๆ Create Input จะเป็นบล็อกสำหรับสร้าง Input โดยเราจะเพิ่มกล่องข้อความ และเลือกบล็อกที่ใช้ไว้สำหรับอ่านค่าอุณหภูมิในเซ็นเซอร์ และเราก็จะเปลี่ยนข้อความในบล็อกของกล่องข้อความสร้างบล็อกที่เกี่ยวกับอุณหภูมิเสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างบล็อกที่เกี่ยวกับความชื้นต่อโดยที่เราจะคัดลอกจากบล็อกเดิมหลังจากที่เราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนตัวอ่านค่าของเซ็นเซอร์จากอุณหภูมิเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้เป็นความชื้น
พอเราสร้าง หลัง
และเปลี่ยนข้อความให้เรียบร้อย
จากนั้นเราก็จะเลือกบล็อก delay เวลา
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทำการตรวจสอบพวก COM port ว่าเราได้เลือกถูกไหมและทำการรัน พอรันเสร็จแล้วเนี่ยค่าต่างๆ ก็จะมาแสดงใน Serial Monitor เพียงแค่นี้เราก็ได้ค่าอุณหภูมิและความชื้นภายในห้องโดยการลากบล็อกง่ายๆใน Bfarm